เคล็ดไม่ลับกับการปลูกดาวเรืองช่วงนี้ดาวเรืองราคาดีแต่ปลูกยังไงให้ได้กำไรล้นกระเป๋าติดตามกับช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรทำเงิน เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่ายๆ ตอนทำนาข้าชื่อดาวเรืองพอเข้าในเมืองชื่อข้าเฟื่องเลื่องลือ <laughs> เพราะไหมล่ะครับเพราะอะไรถึงได้ร้องล่ะเนี่ยเสียชื่อเสียเพลงเขาหมด เอางี้ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่สวนดอกดาวเรืองหมู่บ้านเพียนามเหนือหมู่ 9 ตำบลหนองไผ่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษของคุณไพศาลชัยเพชรอดีตกำนันตำบลหนองไผ่ครับที่แห่งนี้ได้ปลูกดอกดาวเรืองขายนานถึง6 ปีนะครับเนื่องจากหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมีคนประกอบอาชีพร้อยพวงมาลัยขายกันเป็นจำนวนมากและวัตถุดิบในการทำพวงมาลัยก็คือดอกดาวเรืองนี่แหละครับ คุณไพศาลเล่าว่าที่นี่เนี่ยนะจะปลูกดอกดาวเรืองสีเหลืองเข้มกับสีเหลืองอ่อนซึ่งก็ได้มีการปรับผืนดินที่มีเนื้อที่อยู่1 ไร่ 1 งานให้ราบเรียบแล้วสั่งซื้อต้นกล้าพันธุ์ดอกดาวเรืองมาปลูกโดยต้นกล้าที่นำมาปลูกจะมีอายุประมาณ15 วันครับเดี๋ยวคุณไพศาลจะช่วยเล่าวิธีการปลูกให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ฟังกันนะครับ
ถ้าลงมาเนี่ยปลูกไปเลยตีเส้นเชือกเนี่ยตีเส้นไปแล้วปลูกพอปลูกขึ้นปุ๊บอีกประมาณ 5-7 วันค่อยยกร่องทีหลังไม่ใช่ยกแล้วปลูกนะดาวเรืองเป็นพืชพิเศษอย่างหนึ่งเพราะรากมันจะขึ้นเหมือนสุดปลายเลย ยกเท่าไหร่ยิ่งงามยิ่งสวยนะ
สำหรับดอกดาวเรืองจะใช้เวลาในการออกดอกประมาณ45 วันก็ตัดขายได้แล้วล่ะครับแถมยังตัดขายได้ตลอดทั้งปีเลยนะ
เราผลิตดาวเรืองขายทั้งปีครับเนื่องจากว่าเราเป็นคนผลิตพวกแม่ค้ามารับถึงสวนเลยดอกไม้จึงเป็นวัตถุอย่างหนึ่งที่จะให้เกษตรกรได้นำดอกไม้ไปขายตามสี่แยกไฟแดง
ซึ่งคุณไพศาลจะมีรายได้จากการขายดอกดาวเรืองเฉลี่ยต้นละ10 บาทอีกทั้งรายได้ยังดีกว่าทำนาอีกด้วยว้าวว้าวว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
โหเคล็ดที่ไม่ลับสำหรับการปลูกดาวเรืองเพราะว่าช่วงนี้อย่างที่บอกดาวเรืองราคาดีมาก
เอาไปใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย
ช่วงเลือกตั้ง
ถูกต้อง
<laughs>